สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกคนมาหุงข้าวผสมควินัวนะคะ ก็จะเริ่มด้วยตวงข้าวนะคะ 2 ถ้วย แล้วก็ quinoa 1 ถ้วยนะคะ ใช้ถ้วยเดิมนะ แล้วก็ทำการล้างค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะล้าง 2 รอบนะคะ เมื่อเราล้าง 2 รอบแล้วนะคะ ก็จะใช้ถ้วยเดิมนะคะ ตวงน้ำเท่ากับจำนวน quinoa แล้วก็ข้าวที่เราใส่ลงไปเลยค่ะ จากนั้นก็นำไปตั้งไฟเลยค่ะ ทำเหมือนการหุงข้าวปกติเลยนะคะ ให้ใช้ไฟกลางค่ะ เมื่อข้าวเริ่มเดือดแล้วก็ดันฝาแบบนี้นะคะ ก็ให้แง้มฝาไว้นิดนึงค่ะ แล้วก็ต้มต่อไปเรื่อยๆจนเขาเริ่มแห้งแบบนี้นะคะ แล้วก็ปิดฝาทำการดงเหมือนดงข้าวเลยค่ะ นี่ค่ะ พอเราดงไปสักพักนึงเนี่ย เขาก็จะแห้งแล้วก็นุ่มเหมือนการหุงข้าวธรรมดาเลยค่ะ สำหรับใครนะคะที่ยังไม่เคยลองหุงนะคะ ให้หุงผสมกับข้าวแบบนี้ไปก่อนนะคะ แต่ถ้าชำนาญแล้วเนี่ย ถ้าจะหุง quinoa อย่างเดียวก็ใช้อัตรา 1:1 ได้เลยค่ะ ค่ะ คลิปนี้อีหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมหลายๆท่านที่กำลังจะหันมาทาน quinoa นะคะ ขอบคุณทุกท่านเลยค่ะที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์ กดกระดิ่ง ทิ้งคอมเมนต์ไว้เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ